ปากหน่อยอ่ะปากหน่อยแล้ว
อันนี้อะไรคะบ้วนปากด้วยเหรอ
ชมต่อล้างมือในปากเข้ให้ดูนะครับ
อืม
หลุดนะครับว่าวิ่งเพ่นพ่านอยู่ทั่ววัดนะครับ
ผมพี่อย่างนี้โอเค
พระพุทธไสยาสน์สิริทัพประมูลนะครับ เขาเล่าว่าให้
มานั่งแท็กซี่หน่อยหมด
เอาแมว
ขึ้น
ไป เร็ว เร็ว ไป เร็ว เร็ว
เดี๋ยว ได้เดี๋ยวขี่รถอย่างเดียว กลับรถแล้วจะกลับหน้าแล้ว
หน่วยงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจห้องน้ำ แล้วภาพ แน่นอนนะครับ